ได้
ซื้อดีนี่
หลวงพ่อเปิ่นทางผมเลยทีนี้
นี่รู้ใช่ป่ะ
อันนี้รู้
ถือว่าบวชที่วัดท่านไหมเนี่ย
อะโถบ้านอยู่ข้างวัด
ข้างไหนวัดไหน
วัดวัดเนี่ยวัดสังฆราชวัดสังฆราช
อ่ะเอาเข้าเรื่อง
อ่า
อันนี้นะ ไปหลวงพ่อเปิ่นแต่จริงๆเลยก็เล่นกันประมาณสัก
เปิดจะแพงนะ
ไม่มือบาทแหละไม่แพงหรอกเอานี้เอาหมื่นสองแล้วกัน
อืม เอางี้เลยนะอันเนี้ยผมมันรู้
เฮ้ย ดีๆ
บ้านผมอยู่ข้างวัด
กูไม่เชื่อหรอก
สามพัน
โอ้โหเอ๊
เฮ้
ต่อสามพันจริงเหรอ
อ่าได้ปะ
เดี๋ยวจะหาว่ากูใจไม่ใหญ่กูให้เอ๊
อ้าวได้ดิ
เอาพัดไป เอาไอสัตว์สามพันก็เอาพัดไปได้แค่นั้นหลวงพ่อเขาไม่ให้องค์ไหมสามพันเอาวัดไป
คือ ครับ ได้แค่พัด
ได้แค่พัดสามพัน
อะไรแล้วไม่โอ้โห
<laughs> เอาก็มึงต่อสามพันมันก็ได้ได้แค่พัดไง
ตาย ก็ว่าทำไมได้ง่ายจังเอาดีๆเลย
เอาไอ้เหี้ยก็มึงต่อสามพันต่อดีๆดิไอ้เหี้ยกูเปิดมึงสองต่อสามพันเนี่ยสามพันก็ให้พัด
ตายตายเอา
เอาดีๆ
เอาเจ็ดพันแล้วนะอาจารย์ ถือว่า
ไม่ได้เมื่อกี้กูลดไปให้สองพัน
เราไปถ่วง